สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ เข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่ 15 กันนะครับ เครดิตโจทย์จากคุณลักดีนะครับ โจทย์กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม และรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างละรูปนะครับ โดยสามเหลี่ยมรูปนี้มีความสูงเป็น สอง เท่าของสี่เหลี่ยมคางหมูครับ ซึ่งสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมคางหมู และฐานของสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด หน่วย และด้านสองด้านของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่ไม่ใช่ด้านคู่ขนานรวมกันจะได้ สิบ หน่วยครับ โจทย์ให้หาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูว่าเป็นเท่าไหร่นะครับใครอยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์ครับสามารถวาดรูปคร่าวๆได้ดังนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เนาะบอกว่ามีความสูงเป็น สอง เท่าของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสามารถวาดรูปคร่าวๆได้ดังนี้แล้วนะครับ ผมสมมติให้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้มีส่วนสูงสูง h นะครับ จะได้ว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ครับก็จะมีส่วนสูงเป็น สอง เอช นั่นเอง เพราะว่าโจทย์บอกว่าตัวความสูงของสามเหลี่ยมมีความสูงเป็น สอง เท่าของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ โจทย์บอกว่าสามเหลี่ยมมีพื้นที่เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเลยนะครับ โดยที่ฐานของสามเหลี่ยมเนี่ยมีความยาวเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด หน่วยครับ และด้าน สอง ด้านของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่ไม่ใช่ด้านคู่ขนานยาว สิบ หน่วยนะครับ คือ สอง ด้านนี้นั่นเอง โจทย์ให้หาความยาวของรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูว่ายาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ค่อยๆคิดโกคร่าวๆนะครับ นั่นก็คือเราต้องการหาความยาวของด้านนี้ รวมกันทั้งหมดเนาะ โดยโจทย์บอกว่าความยาวของด้านสองด้านของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยที่ไม่ใช่ด้านคู่ขนานจะรวมกันได้ สิบ หน่วย ก็คือด้านนี้กับด้านนี้นั่นเอง ดังนั้นด้านของ สิบ หน่วย ด้านที่ยาวเออมันรวมกันได้ สิบ หน่วยเนี่ยเราเก็บทดไว้ในใจนะครับ เราต้องการหาความยาวของด้านคู่ขนานที่เหลือก็คือด้านนี้นะครับ เพื่อนำมารวมกันนั่นเองนะครับ คราวนี้ไอ้ด้านคู่ขนานที่มันมาบวกกันนะครับ มันหาได้จากสูตรไหนก็คือสูตรพื้นที่นั่นเอง ซึ่งโจทย์บอกว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมันเท่ากับรูปสามเหลี่ยม จึงได้ว่าจากที่ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากันกับสี่เหลี่ยมเนาะ ผมวาดสั้นๆอย่างนี้นะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมครับก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คูณสูงก็คือเป็น สอง เอ็กซ์ นั่นเอง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณกับผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเป็นสมมติว่าให้ให้เป็นยาว a กับ b นะครับ สมมตินะ เป็น a บวก b แล้วก็คูณกับสูง ก็คือ h นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตัวหนึ่งส่วนสองตัดกันไปได้นะครับ ตัว h ตัดกันไปได้เช่นกันครับ และสุดท้ายจะได้ว่า เพราะฉะนั้นตัว a บวก b เนี่ย ก็จะเท่ากับสองคูณยี่สิบเจ็ดเท่ากับก็คือเท่ากับห้าสิบสี่นั่นเอง คราวนี้โจทย์ต้องการหาความยาวรอบรูปนะครับ เพราะฉะนั้น ความยาวรอบรูป ของสี่เหลี่ยมคางหมู จึงเท่ากับตัวสิบที่ไม่ใช่ด้านคู่ขนานนะครับ ก็คืออันนี้กับอันนี้รวมกันได้สิบนะครับ แล้วส่วนด้านคู่ขนานรวมกันก็จะเท่ากับห้าสิบสี่ที่เราคิดนะครับ ก็จะกลายเป็นสิบบวกกับห้าสิบสี่เท่ากับหกสิบสี่หน่วยนั่นเองนะครับ เอ่อ เห็นเหมือนเห็นโน้ตของคุณเล็กบี้เขียนว่าไม่มั่นใจตัวเลขเหมือนกันครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเลขที่ให้ข้อมูลมาดังนี้ ก็สามารถคิดเลขได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ